ยิว ฉัตรมงคล เคลื่อนไหวหลังลูกเมียเกิดอุบัติเหตุ หัวอกคนเป็นพ่อแทบขาดใจ จากกรณีเพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่า เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้ประสบอุบัติเหตุรถตกข้างทาง เหตุเกิดขึ้นหน้าโรงงานกวางเซิน ใกล้สะพานสีเสียด ถนน 41 ขาล่องใต้ เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นเดินทางมากับครอบครัว ประกอบด้วยน้องยูจิน ลูกสาว ลิลลี่ได้หมดท่าสดชื่น แม่เกด ป้าแนน ป้าน้อย ซึ่งผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่อยู่ในอาการตกใจ ต่อมาเจนนี่ได้ออกมาโพสต์อัปเดตเพิ่มเติมว่าวินาทีเฉียดความตาย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ในใจตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ายูจินต้องปลอดภัย ตอนได้ยินเสียงลูกร้องใจจะขาดได้ รีบปีนจากเบาะหน้าไปหาลูกแบบไม่คิดอะไรเลย รถพังยับเยินแต่เราทุกคนในรถปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือ และขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ ไว้มีสติมากกว่านี้จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ ล่าสุดยิว ฉัตรมงคลก็ได้ออกมาโพสต์อีกว่าขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกอย่าง ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ที่ช่วยให้ครอบครัวและทีมงานผมปลอดภัยทุกคน ขอบคุณจริงๆครับ ห่างจากลูกแค่ 10 นาที แต่เป็นเวลา 10 นาทีที่นานที่สุดในชีวิตเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ เข้าใจคำว่าใจสลายอย่างถ่องแท้เลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ